ที่สุดของความบันเทิง by BIA Thailand
ที่สุดสี่หนุ่มซุปตาร์คลั่งทีมกีฬาฟุตบอล อย่างที่เรารู้กันดีนะคะว่าเหล่าดาราซุปตาร์ของเรานอกจากการแสดงร้องเพลงและเป็นพิธีกรแล้วก็มีงานอดิเรกอีกมากมาย ที่ซุปตาร์ของเราเขาชอบกัน โดยเฉพาะการเชียร์กีฬาฟุตบอลที่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ซุปตาร์หนุ่มของเราเขาชอบกันมากๆ เพราะเนื่องจากตัวเองจะชอบเล่นกีฬาฟุตบอลแล้ว การได้เชียร์ทีมโปรดก็เป็นแรงบันดาลใจได้ดีทีเดียวค่ะ คนแรกนักร้องหนุ่มสุดเท่ตูนอธิวราหรือพี่ตูนบอดี้สแลมนั่นเอง เป็นหนึ่งในแฟนคลับทีมสเปอร์ที่คอยติดตามเชียร์ตลอดจนเขาชื่นชอบและคลั่งไคล้สุดๆ ถึงขนาดบินไปเชียร์ถึงขอบสนามอยู่บ่อยๆ พร้อมแฟนสาวก้อยรัชวิน แม้ก่อนหน้านี้ทีมที่ชอบจะพ่ายแพ้ให้กับทีมในดวงใจของแฟนสาวก็ตาม คนต่อมาพระเอกหนุ่มสุดกวนบอยปกรณ์สำหรับพระเอกหนุ่มสายเกรียนอย่างหนุ่มบอยก็เป็นหนึ่งในแฟนพันธุ์แท้ของทีมปีศาจแดง หรือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ไม่ว่าจะแมตช์ไหนๆพระเอกหนุ่มก็ไม่มีพลาดค่ะ ที่จะบินไปลัดฟ้าไปเชียร์ถึงขอบสนาม ซึ่งก็มีทริปที่ไปกับครอบครัว และบางครั้งก็ไปพร้อมผองเพื่อนที่มีใจรักในเกมลูกหนังด้วยเช่นกันค่ะ ต่อกันที่พระเอกหนุ่มป้องณวัฒน์ก็ชื่นชอบในกีฬาฟุตบอลเอามากๆ หลายคนก็คงจะคิดว่าหนุ่มป้องรักทีมอาร์เซนอล แต่ถ้าได้ส่องอินสตาแกรมแล้วจะเห็นว่าหนุ่มป้องเขาไปได้ทุกทีมจริงๆ เพื่อความสนุกสนานก็แฝงตัวเป็นแฟนทีมอื่นดูบ้าง อย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่แค่ลงรูปแฟนๆ ก็เข้ามาคอมเมนต์แซวว่าหนุ่มป้องเปลี่ยนทีมเชียร์แล้วเหรอคะ
Okay.
สุดท้ายกับหนุ่มสุดหล่อโป๊ปธนวัฒน์ที่แม้จะงานหนักงานยุ่งขนาดไหน แต่ทีมในดวงใจที่ love ที่สุด ก็ยังเป็นทีมสัญชาติสเปนอย่างบาร์เซโลนานั่นเองค่ะ ถึงแม้ว่าเราจะไม่ค่อยได้เห็นหนุ่มโป๊ปลงรูปเชียร์อะไรมากมาย แต่เมื่อก่อนนู้นที่ทีมบาร์เซโลนามาดวลแข่งที่เมืองไทย หนุ่มโป๊ปก็ตามไปเชียร์ถึงขอบสนามเลยนะคะ เรียกได้ว่ารักนะแต่ไม่มีเวลานั่นเองค่ะ